เฮาหยังลูกเฮาหยัง ฮะ เฮาหยังล่ะ เฮาหยังเพชร เฮาหยังลูก ฮะงูติ เอามาเลย ไม่หยังล่ะลูก หืม โอ้ งูเห่า แม่นบ่ ไม่หยังล่ะลูก โอ้งูเหลือมงูเหลือม งูเห่างูเหลือมพี่น้อง ว้าย นี่งูเหลือมงูเหลือมครับงูเหลือมใหญ่ ว้ายหวาดเสียวหวาดเสียว จังไดล่ะเพชร จังไดล่ะ จังไดล่ะลูก โอ้งูเหลือมงูเหลือม เห็นบ่ครับพี่น้องเอาแม่ทอง ก็ไอ้ขนลุกขนลุก เอ่อแค่นี้ก่อนครับพี่น้องแค่นี้ก่อนหวาดเสียวหวาดเสียวงูเหลือมเนี่ยพี่น้อง ที่แรกผมว่าแต่ตัวน้อยๆอุ๊บอุ๊บเว้ย ที่แรกว่าแต่ตัวน้อยๆไหมตัวใหญ่เติบอยู่ นี่มัน
อยู่ไสล่ะ อื้อ
ที่มันรอหอดไก่ผมเหรอครับพี่น้องเนี่ยเนี่ย
ตัวส่ำขา
มาอักกินไก่กัน โอ้ ว่าแม่นจะเป็นไก่หายตูแต่หมาพี่น้องเอ้ยบัดใดงูลอยมากินไก่ อืม ไปอะลูก
หัวมันอยู่ฝั่งใด เสียงเบิ่งเสียงมันขู่หมา
มันมาลอยกินไก่ครับพี่น้องพอดีหมามาเห็นก่อน ตัวใหญ่อยู่ครับตัวซ้ำขาเขานี่ เออ เอาเลยเพชรจัดการไหม เออ นี่เลยทอง เอาเลยเพชรขนาดหมายังย่านครับ กินไก่กูไปจักตัวหรอมึง
บ่เคยบ่ได้เคยได้ยินเสียงอั่น
มาแม่เพชร
งูเหลือม
มันสิหนีเด้อ
เฮ้ยมันหัวมันมาทางพี้ละ
เอาเลยเพชรใหญ่มันหนีแม่เพชร เอาเลย มาพ่อมาหาพ่อ เดี๋ยวพี่น้อง เห็นบ่ครับโอ้บอกไงเลยมาหากินกัน หมากับบ่หานเขา
มัน ในโทรศัพท์บ่ค่อยเห็น
ผมกับน้ำไปทั้ง เอามาเพชร ข้าไปทั้งอื่นมาเพชรเว้ย
มันกินอีหยังแล้วท้องคือตึงวะ
ไก่แล้วพอว่ากิน
ไก่น้อยหรือเปล่า
อืม
มื้อวานนี้ไก่น้อยมาติดอยู่ในอั่น สวน แต่เขาเอาออกไปแล้ว
ที่ลาเฝ้าไว้เด้อต้องหาก่อนดีๆ เลยเพชรเออเออ บ่เหลือหมาดอกครับหมา หมาบอกเพชรนี่สุดยอดครับเออ ครับขนาดนี้ถ้าผมกับบ่หารเข้าใกล้ครับเนี่ย เรียบร้อยหมาหมาลุ่มเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง โตบอกไงแล้วผม นี่แหละครับจะได้ได้ เขาเขามากินไก่ครับ เจอหมากัดหัวสะบัดแล้วล่ะครับพี่น้องหมาผมมันพ่านนะมันเห็นของยังไม่ได้ ถ้าเป็นแปลกๆปลอมๆเนี่ยเขาปกป้องอย่างเดียวครับ สัญชาตญาณก็ตามธรรมชาติ วัฏจักรครับ โอ้ยแต่ผมก็ยังบ่หานเข้าใกล้พี่น้องเลยเสียว ผมย่านนะของงูประเภทนี้ ขนลุกนะครับร้อน